กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถใหม่ๆเป็นรถครอบครัวคันใหญ่ๆแบบนี้มาแนะนำให้นะคะ กับ HAVAL H6 1.5 Hybrid PHEV Ultra นะคะ รถ SUV ไซส์ใหญ่ประหยัดน้ำมันแบบโคตรๆไปเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่ด้วยนะคะโฉมใหม่ของ H6 คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะคะโฉมใหม่ของ HAVAL H6 เลยนะคะคันนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะคะโฉมใหม่ของ HAVAL H6 มาดูในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ด้านหน้าจัดให้กับไฟหน้า Full LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light จัดให้ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าพร้อมกับกล้องด้านหน้าจัดไปให้ด้วยนะคะ ล้อของเขาเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ มียางใหม่มาให้4เส้นพร้อมกับเบรกอีก 4 ล้อ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาจัดให้ ภายในจัดให้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงที่พวงมาลัยได้ ออปชั่นแน่นๆแบบนี้จัดไปให้เลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะคะ มีจอ touch screen ไซส์กลางๆแบบนี้จัดไปให้เลยนะคะ คอนโซลกลางของเขาจัดให้กับเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold จัดให้ ดีไซน์บอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ เป็นสี rose gold ตัดกับสีขาวนะคะลำโพงของเขาจัดให้แน่นๆเลยนะคะ ด้านบนยังมีหลังคา panoramic sunroof แบบเต็มบานกว้างๆแบบนี้จัดไปให้เลย ด้านห้องผู้โดยสารของเขานะคะ บอกเลยว่ากว้างๆแบบนี้เขาไม่ติดพื้นที่ขาเนี่ยเหลือๆเลยนะคะ เบาะนุ่มๆนั่งสบายแบบนี้ มีแอร์ตอนหลังจัดให้ช่องเสียบสายชาร์จอีก 2ตำแหน่งจัดให้ มีที่พักแขนนะคะ มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีก 2ตำแหน่งด้วยนะ คันนี้เป็นระบบ plug-in hybrid นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน ด้านท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดง่ายสะดวกสบายมากๆ ด้านหลังเนี่ยกว้างๆเก็บของได้เยอะนะคะ เบาะหลังยังสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวาเลยนะคะ อุปกรณ์จัดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆวิ่งได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้ก็มาจัดไปได้นะคะ จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใครซื้อสดมีส่วนลดให้เพิ่ม รับประกันไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ ใครอยากได้ทิ้ง contact ไว้ในส่วนด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลย